สบายดีน้องแคนเฮ็ดยังนี่สบายดีมม่นีก็สวัเตเฮ็ดกระเล่มกระเล่มเนื้อใดอนี่นะกระเล่มนมกระเล่มนมนั่งนะ้มาตีใช่นะนี่นี่มันเป็นเนือน้ออะไรนะกระเล่มนมเพิ่นว่าให้ให้น้องทิศกินน้ำเลยสบายดีน้องทิดสบายีีพ่น้อง ห <ừ. S 2> าเมื่อคืนเชียบไปเห็นยังนันนะเชียร์ทุ่ยเชียรแข็งบ,บอกอมันบอแข็งมันนะ,ะมันบอแข็งมันนะหลอดดูดคือคากเท่นนะ <c ười> มันแก้วอยู่แล้ว <c ười> นมแซ่แข็งเพั่นวะเร็ดกระเลมสบายดีพี่น้องเด้อตอนรับข่าวสู่ส่องเบาแขกเนะมีพ่อของเขาดีกว่าทุกท่านที่เข้ามาส้มส่องเบาแขกยินรีตรอนรับ อะมากินมาแบงน้องทิพกินไหมมีปลาบอกแงบีแงบเบื้องค้นเดินส้มวิวพี่น้องอยู่ทางคุณน้างับบกมือไป้ มาเต่ใส่เลยนะสบายดีตอนะั้นเนาะน้องคิมคือคิวคือได้เสือสีแดงงามแท้สบายดีโอ้ยใช้เครื่องเห็นเนาะคไปใช้มาเพ่นหวยน้องบังคมันก็เห็นดีสนแล้วเนาะ เนนตาะกินข้าวแรงกันยังไหมเนี่มกไก่ได้มาตั้ที่ใดสาวดอนอุ้ยมีไต่ย่างอร่อยเลยทักกันย่างไปยังกันมั้ยไปเบื้งหัวฮะหัวหัวนั่นใช่คือว่าเคยเห็นหัวปั่นหัวใหเอาหัวกมาจะมาชมน้าพ่อเออชงละให้น้องเบิ้งรู้ละช่องหัซีด อินโลใส่ขี้เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วเหอะแน่ๆๆๆจะกินน้พร้าวน่ะสิพักกันไปแสนนั้นได้กินอันนั้นแล้วล่ะเด็กๆขี่รักลี่ผู้ฮาผู้เป็ดนี่ผู้ยางผู้เป็ดนี่ไปห่วงกบยี่บ้อนี่นะเขียดบริประสมป่ะป้างามเท่านี้นะ เบิร์แะแล้วกมามจากโลโลเดียวโลหนึ่งโลนึงพอซื้ออยู่บพ่อแหละเนาะคันมีเงินคันบ่มีเงินมันก็บ่พ่อแล้วเหรอมีแต่ผัวเอาหัวกมาอ้าง เขาคือสอนได้สอนดีเท่านั้นอืมบรรทาไปสอนคือบได้สัมยากินก็ได้กินคือเป็นแต่แทบท่านเลียยอยู่รวดรวดผมหมักค้องแข็งบอท่านมักคลองแข็งแล้วนได้มัก้ามกับมีอะไแก่ เเียยวลได้อ,องไอ้น้องเพื่อนกินซองแข็งอยู่ในรถนะลูกข่อยยากพ่อใจร้ายให้ลูกมองลูกมองมันเนี่ยใจร้ายขนาดพ่อนะ เอาลูกอยู่หน้าบ้านเนาะพี่น้องสบายดีพี่น้องกบพ่อกับบ่าวเกะเว้ยลอกกินข้าวแรงนั่งขาอยู่หน้าบ้านเอ็นของแขนยังไปช้ำเลยบืนอยากพี่น้องอยากอยากมึงแน่ไงอยากสั้นทดโทษเว้ยโยกหัวปากกอ กินบ่ได้ก uh, yes. yeah. ินมได้ไหครับเอาไว้หมุนไเต้าอยากนะพ่อกันใจรลายขนาดนาะเินได้ลูกอยากพู่แปดเดือนเกาเอ้ยก็เดือนแล้วอยากกินของแกงอู้อูเห็นน้อไหนบาทนี่ ให้น้องแค้อให้ให้ให้ตัวกันยากยากบ่ถาไปบึ้งตอนกินข้าวน้อพ um> um> okay ี่้องเลยค้นแม่ไงก็เอาใจลานขนาดคำซ้ำนี่เลยากประหานเหลนไรเพิ่นนะแต่ก้าวนันไปง้นมันสแป๊กที่ทุกมือ โมหิวบอก้ไปกินข่าวแก้อนมากินลอะไรมกไมกไก่มกมกไก่กับไก่มกอันเดียวกันอยู่บ่มาแล้วขัดไก่มกักับเอาไก่ห่อไปตอกเ้ย ไปเต้าท้องไก่ไปเชียวไก่มกมักกะมกไก่เฉวนี่ของเด็ดกินข้าวน้ำกันเด้อพี่นั่งเด้อไก่มกมกไก่ว่าทำได้กับพาซาล่าอันเดียวเก่านั่นักไปเอาที่ตู้ให้ห้แบบนี้แบบนี้หิวอยากกินน้่มแข็งบะน้่มแซ่ดี มันต้องร้องกูร้องไ,ไปแล้วกูไม่ได้กินอืออืออือไปไหมแมวครับสียอ่ะตัวเ้อ้ย <c oughs> เ,เอามันไหมอือไม่พดังมันอือแต่หว่น้องก็หลุด <c oughs> บ่ <c oughs> สธร <c oughs> รมดาเด้อลาวนะเาเห็นว่าผู้ใหญ่กินแล้วอยากกินแล้ว กกบริิมแม่ถ้าแป๊กหน้างานเข่าอีกแล้วสั่มส,สิรับออเดอร์ไก่ในเงินจักพันนะแม่เท้าขายไก่ไผ่เอาองาั้นน <c oughs> ะทะ, <c oughs> ะเลฮะทะเลว่าไก่สิบป่ายตัวสีช่องทำร้อยเฮ <c oughs> ้ยพี่จะไปว่าอ,อะไรกันจะตายตัวตัวฮอลันเคยหวน ปันสีเอาน้จพมมาเชียวสาม้อยกให้สองสาม้อยไบใหญ่ไม่ใช่ใบเล็กใบพันบอกสองพันปายบอกสามพันสามเลยป้าตเจ้าคือได้อี็ไหมเท้าใกล้สิบแปดตัวเลยสามพันเงึดเด้อเอามาขีนหินเกลือมันบอกขึ้นนะแต่สิบแปจังได เจ้าว้าวเฮ้ยชิปแปกับไอช้อนพันจะไม่อีกอันนั้นน่กระไา่ก้อนชิปโตนั่นเองจะคือบัสลองสิไรจุ่มไ,ไ,ได้เงินไปเนียคือบัสลองขายไก่ถือเหล็กไก่ดเขาเป็นเหล้าฮะเกือไก่ได้เงินช้อนพันบดเข่าเป็นเหลา้าว้าวโพด ในเล่าหรือมีแจ็คสอบสอบหนึ่งก็ใช่เล่าอุ้งทีน้องน้องแค้นเป็นแซบมกไก่เมิดหลักยังบอกยิ้มอยู่มาคำมเปียน้ำยาหลักท่ายมุ้ง พุพนนี่น้นองก็เก็บภาพบรรยากาศเพียงเท่านี้พอได้เห็นคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ซองเบาแขกในเดอ้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะเจอกันคลิปหน้าพี่น,อน้องจ้านะบาจิมมี่ก็อิ่มแล้วโอ้ยหยกโป